ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ขอเสนอ สรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ภายใต้การบริหารงานนายพงษ์พิพัฒน์พิมปัตชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการเรียนเพื่อคุณวุฒิตามระดับ นายพงษ์พิพัฒน์พิมปัตชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นายสิทธิพงษ์โคตรธรรมบรรณารักษ์จ้างเหมาบริการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่บริการยืมคืนหนังสือ รายงานการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ นายพงษ์พิพัฒน์พิมปัตชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานการประกันคุณภาพ การศึกษาของสภาศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนครตามระเบียบกรมส่งเสริมการเรียนรู้ว่าด้วยคุณภาพ การศึกษาสำหรับสถานศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2567 นายพงษ์พิพัฒน์พิมปัตชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยข้าราชการครูสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมโครงการพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 กรกฎาคม 2568 เพื่อเป็นการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีประสิทธิภาพตรงตามหลักสูตรได้มาตรฐาน นายพงษ์พิพัฒน์พิมปัตชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ครูและบุคลากรพร้อมด้วยนักศึกษาในสังกัดสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อมประเภทวัตกรรมจากขยะและนวัตกรรมการจัดการขยะโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิต และสังคมสำหรับนักศึกษาสกรระดับพื้นที่ประจำปีพุทธศักราช 2568 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 กรกฎาคม 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมปัตชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์รับการนิเทศในรูปแบบออนไลน์ครั้งที่ 1 จากหน่วยงานต้นสังกัดสำนักส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร รายงานการจัดกิจกรรมการปฏิบัติราชการของผู้บริหาร นายพงษ์พิพัฒน์พิมปัตชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการ ทุกประเภทและบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนครครั้งที่ 6 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางสาวนีเสพลตำแหน่งครูคศ1สกรระดับอำเภอเจริญศิลป์ร่วมต้อนรับนายสมใจวิเศษทักษิณผู้ตรวจราชการ กระทรวงศึกษาธิการในการลงพื้นที่ตรวจราชการสถานศึกษาในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 11 การตรวจราชการและติดตามประเมินผล การตรวจการของกระทรวงศึกษาธิการรอบที่ 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานและผู้ที่เกี่ยวข้องยุทธศาสตร์ด้านการเงินและพัสดุประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์ร่วมประชุมบุคลากรในสังกัด นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมประชุมเชิงเตรียมการดำเนินโครงการพัฒนาบุคลากรด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI กลุ่มสำนักงานสกรประจำจังหวัด กลุ่มสนมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้จัดขึ้นเพื่อรับทราบนโยบายไปในทิศทางการดำเนินงานและแลกเปลี่ยนความคิด เห็นระหว่างผู้บริหารในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ทั่วประเทศ รายงานการจัดกิจกรรมภาคีเครือข่าย นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางสาวพวงแขด่านนอกตำแหน่งครูคศ1เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการและประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดร่วมต้อนรับนายวัฒนาจันทรโคตรซึ่งมาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำตากล้าได้มีการจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญ นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมโครงการคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักศึกษาและร่วมพิธีทางศาสนาทำบุญตักบาตร เวลา 13:30 น.ข้าราชการครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับ อำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมเดินขบวนงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางสาวทิพวรรณหอมใสตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้สกรระดับอำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมโครงการประชุมคณะกรรมการ คัดเลือกคนดีศรีเจริญศิลป์ นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ครูและบุคลากรในสังกัดสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมความรู้และการมีส่วนร่วม ในวิถีประชาธิปไตยของพลเมือง โครงการพัฒนาความเป็นพลเมืองตามระบอบประชาธิปไตย นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นายสิทธิพงษ์โคตรธรรมบรรณารักษ์จ้างเหมาบริการสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วย บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางสาวพวงแขด่านนอกตำแหน่งครูคศ1เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านและอื่นๆ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 และในทุกวันจันทร์และวันพุธสกรระดับอำเภอเจริญศิลป์ จัดกิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธงและกิจกรรมจิตอาสาเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึก และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติและมีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีตามนโยบายสกรประจำจังหวัดสกลนคร